สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 เสนอบทความพิเศษโดย อาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูทุกท่านเลยครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับคนที่เป็นมุสลิมเนี่ย สำคัญเนี่ยนะครับเราไม่ใช่เพียงแต่คนที่กล่าวกะลิมาชาได้อย่างเดียวนะครับแต่จะต้องเป็นบุคคลที่เสริมสร้างอีหม่านความศรัทธาให้เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน คือเรียกว่าทุกวันเนี่ยต้องพยายามที่จะเสริมอีหม่าน แต่อีหม่านที่เสริมเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนได้ว่าเราต้องสร้างมาจากข้างในนะ ไม่ใช่ว่าอีหม่านนะครับทำตรงไหนก็ได้ไม่ แต่อีหม่านเนี่ยต้องมาจากข้างใน ข้างในก็คือมาจากหัวใจนะครับที่เราต้องสร้างเกิดขึ้น เพราะการที่เราสร้างอีหม่านมาจากภายในเนี่ยนะครับสู่ภายนอกเนี่ยมันจะเป็นอีหม่านที่เข้มแข็ง มันเป็นอีหม่านที่จะไม่มีวันลืมหรือว่าจางหายไปอย่างเด็ดขาดนะครับ แต่ถ้าเราสร้างอีหม่านจากข้างนอกเข้ามาข้างใน มันก็จะหายไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ นะเมื่อสิ่งเหล่านี้หายไป นะครับหรือว่าเปลี่ยนสังคมไปอีหม่านที่ได้เคยสร้างไว้ จากข้างนอกเนี่ยมันก็จะ มาลายหายไปด้วยนะครับ ดังนั้นคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยต้องสร้างอีหม่านมาจากข้างในครับ ทำยังไงให้เกิดขึ้นจากข้างใน นั่นคือตัวเราต้องฝึกฝน ต้องสร้างความรักความผูกพันต้องทำให้หัวใจของเราเนี่ยมีอีหม่านมีการตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะถ้าเราเกิดจากข้างในแล้วเห็นว่าเราจะไม่ลืมเลยนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นการนมาซนะครับ ถ้าเราสร้างได้จากข้างในเนี่ยเราจะไม่ทิ้งนมาซนะครับ ไม่ทิ้งนมาซไม่ว่าสภาวะการจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรหรือว่าสังคมจะเปลี่ยนไปอย่างไรก็จะไม่หายไปไหนเพราะว่ามันอยู่ข้างในมันสามารถออกมาได้เรื่อยๆนะครับอยู่ตลอดเวลา ในหลายๆด้านหลายๆมุมมองแต่ถ้าเป็นอีหม่านที่อยู่ข้างนอกเข้าสู่ข้างในนะครับ ในสังคมที่เราอยู่ร่วมกับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายเราก็ไปละหมาดได้นะครับเขาละหมาดกันเราก็ละหมาดกัน ในทางกลับกันนี่นะครับไปอยู่อีกสังคมหนึ่งที่เขาไม่ละหมาดเราก็ไม่ละหมาด เพราะนั่นคืออีหม่านที่มันจะถูกหายไปเนื่องจากไม่ถูกปลูกฝังมาจากข้างในนะครับ อิสลามเนี่ยสอนให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ยครับสร้างอีหม่านความศรัทธาจากข้างในสู่ข้างนอก นะครับ จากข้างในสู่ข้างนอกมันเป็นองค์ประกอบอย่าง ฉะนั้น ตัวเปลี่ยนแปลงจุดใหญ่ของเราก็คือหัวใจซึ่งเป็นตัวการขับเคลื่อน นะครับที่จะเสริมสร้างอีหม่านความศรัทธานะครับ จะนำมาด้วยจากความรู้นะความเข้าใจ ในการปฏิบัติความรู้ความเข้าใจและปฏิบัตินะครับแล้วก็ถูก ฝังลงไปใน หัวใจ นะครับ คราใดที่เรียกใช้อีหม่านเหล่านี้นะครับก็สามารถจะดึงออกมาใช้ได้เลยนะครับเหมือนกับความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ยเรามีความรู้เราสามารถที่จะบอกกล่าวได้เลยนะครับ นั่นคือถูกปลูกฝังไว้เรียบร้อยในความรู้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนี่ต้องสู่การปฏิบัตินะครับ เพราะฉะนั้นความรู้แล้วเรามีการปฏิบัติมันจะส่งผลซึ่งกันและกันนะครับ ให้เสริมสร้างอีหม่านความศรัทธา หรือเสริมสร้างการตักวายำเกรงเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากขึ้น เราจึงไม่ปล่อยให้ อีหม่านต่างๆนะครับมันเกิดขึ้นสู่จากภายนอกเข้าสู่ภายในซึ่งบางครั้งมันก็เกิดขึ้น นะครับเกิดขึ้นจากข้างนอกเข้าสู่ข้างในนะครับแล้วเราก็เห็นว่าอย่างเราไปศึกษาความรู้นะครับ นะฮะซึ่งอยู่ภายนอกเนี่ยทำไมคนที่มีความรู้แล้วไม่ปฏิบัติ นั่นคืออีหม่านที่เกิดขึ้นจากภายนอก เข้าสู่ภายใน หรือบางทีก็ไม่ได้เข้า มันก็อยู่อย่างนั้นแหละครับ การศึกษาของเราก็จะเป็นการศึกษาที่เรียนกันทุกวันนะครับเรียนกันทุกสัปดาห์เรียนกันทุก ศุกร์นะฮะทุก ครั้งหรือว่า เรียนกันทุกเดือนทุกปีอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะเป็นความรู้ได้เพียงแค่นั้น นักเรียนที่เรียนศาสนาก็เหมือนกันก็เป็นความรู้ ที่เกิดขึ้นจากภายนอกนะครับ เรียนเสร็จแต่ขาดการปฏิบัติเพื่อปลูกฝังอีหม่านเข้าไปข้างในเนี่ยเราไม่ได้ทำ นะครับมันก็จะกลายเป็นอีหม่านที่อยู่ข้างนอกอย่างเดียว ก็จะไม่มีคนไปมัสยิดจะไม่มีคน ไปทำความดีต่างๆที่ได้เรียนมาได้ศึกษามาเพราะมันเป็นความรู้ที่อยู่ภายนอก ไม่มีจิตวิญญาณขององค์ความรู้เหล่านั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราทั้งหลายต้องคิด อิสลามจึงไม่ได้บอกถึงว่าเป็นความรู้อย่างเดียว แต่อิสลามปลูกฝังความอีหม่านหรือว่าปลูกฝังวิญญาณไปในความรู้เหล่านั้น นะครับเหมือนครูที่สอน หนังสือสอนศาสนาทั้งหลายเนี่ยนะครับเขาไม่ได้สอนในความรู้อย่างเดียวเขาต้องปลูกอีหม่านเข้าไปในความรู้เหล่านั้นด้วยจึงจะทำให้นักเรียนทั้งหลายเนี่ยนะครับมันกระตือรือร้นนะครับอยากปฏิบัติอยากกระทำ นะเกิดความเข้าใจ ซาบซึ้งอยู่ในความรู้ที่เขาได้รับเหล่านั้นนี่คือการสร้างอีหม่านจากข้างใน นะครับด้วยกับองค์ความรู้ของการศึกษาเราเรียน แต่ในขณะเดียวกันนะเราก็พยายามที่จะ ฝึกฝน ให้ความรู้เหล่านั้นนะครับเกิดเป็นอีหม่านความศรัทธาได้ อีหม่านนี่เกิดขึ้นจากการปฏิบัตินะ คนใดที่ปฏิบัติแล้วก็เรียกผู้ที่มีอีหม่าน อย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูโอบรรดาผู้ที่มีอีหม่านแล้วทั้งหลาย นั่นคือผู้ที่ปฏิบัติแล้วทั้งหลายนะครับ ก็จะเป็นผู้ที่มีอีหม่านมีความศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนั่นคือการปลูกฝังอีหม่านอยู่ในหัวใจของเขาเพื่อให้เขานั้นได้ดำรงชีพแล้วก็ใช้ชีวิตไปพร้อมๆกับความศรัทธาที่เขามีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายเราจะปลูกฝังอีหม่านกันอย่างไรนั้นอยู่ที่แต่ละคนนะครับที่ว่าเราจะพยายามแบบไหนให้มันเกิดขึ้นในหัวใจเราและไม่ทิ้งในสิ่งที่เราเรียนรู้และความเข้าใจในศาสนาด้วยนะครับจะได้มีโอกาสกลับมาคุยกันเรื่องราวตรงนี้อีกครั้งในสัปดาห์ข้างหน้าครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อามีน มูซา อันนัดวี
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน